สู่บ้านไม้ชายคลองนะครับ วิสาหกิจเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลบางสนนะครับอำเภอปะทิว นะครับ ที่นี่เรา เราเราทำเรื่องท่องเที่ยวเนี่ย เป็นเครื่องมือนะครับ ผมขอใช้ว่าเป็นเครื่องมือในการทรัพยากร นะครับ เราพยายามชวน พี่น้องชุมชนเนี่ยให้มองเห็นความสำคัญเรื่องของการจัดการทรัพยากร นะฮะโดยโดยโดยใช้เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องมือ นะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าเอ๊ะ ผมโตมากับงานอนุรักษ์นะครับ โตมากับงานอนุรักษ์ แล้วก็ พอเราทำงานอนุรักษ์เนี่ย จิตอาสาที่มาทำกับเราเนี่ยมันหายไป นะครับ กลุ่มคนจากสิบคน ก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งกรอบของชาวบ้านเอง เวลาก็น้อยต้องทำมาหากินต้องนู่นนี่นั่น บอกว่างั้นเราจะมองยังไงให้ อนุรักษ์รักแล้วกินได้รักและจับต้องได้ นะครับ ก็เลยมองเห็นเรื่องท่องเที่ยวนี่แหละครับมาเป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้นที่นี่เรามีกลุ่มชุมชนที่ทำเรื่องท่องเที่ยว ภายใต้กรอบของวิสาหกิจนะครับ ก็คือจับแต่ละคนที่ทำอยู่แล้ว อย่างเช่นกลุ่มผ้ามัดย้อม นะครับ กลุ่มแม่บ้านนะครับ กลุ่มที่พักโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็กลุ่ม ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกรถซาเล้งพวกรถในพื้นในบ้าน พวกกลุ่มเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลับมาร่วมคิดร่วมทำกันในเรื่องของ บนเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมันจะเกิดการกระจายรายได้ นะครับ บนเส้นทางนี้นะครับ และผลสุดท้าย คนเหล่านี้ก็มาช่วยเราทำงานเรื่องอนุรักษ์นะครับ ที่นี่เราทำเรื่องปลูกป่าชายเลน นะครับ เรามีป่าชายเลนที่นี่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ นะครับ หนึ่งพัน ไร่เนี่ยแบ่ง เป็นป่าสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ที่เห็นหลักเห็นป้ายเขียวที่เรานั่งเรือนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมขอจากทชมาเพื่อที่จะล้อมป่าสมบูรณ์เอาไว้นะครับ เพื่อกันการบุกรุกหรือการการทำลายนะครับ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ นะครับ เป็นป่าสมบูรณ์เลย นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ป่าที่ทวงคืนผืนป่ากันมานะครับ โดยโดยโดย โดยโดยชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดูแลนะครับ ทวงคืนมาได้ร้อย แปดสิบกว่าไร่ นะครับ ตอนนี้ปลูกป่าเต็มหมดละ นะครับ แล้วก็ที่ส่วนที่เหลือประมาณสองร้อยไร่ก็อยู่ตะเข็บตามที่ชาวบ้านถือครอง นะครับ แล้วก็ป่าจากจะแบ่งอยู่ในป่าสมบูรณ์เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย ไร่ นะครับ ซึ่งป่าจากเนี่ยเป็นป่าที่ พืชเศรษฐกิจเลยครับ สำหรับชุมชนที่นี่นะครับ ทำเอายอดไป ลอกใบไปจากขาย นะครับ ลูกเอาไปทำลอยแก้ว ใบ เอาไปทำมุงหลังคา นะครับ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ยอดนะครับ แล้วก็ในดินนะครับ ในดินก็จะมีเรื่องของหอยผู้กัน นะครับ ซึ่งเป็นอาหาร signature ที่นี่เลย นะครับ เป็นกิจเป็นกิจกรรมหนึ่ง วันนี้ไม่มีน้ำเยอะ <laughs> นะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาที่นี่แล้วเนี่ยได้เป็นกิจกรรมที่ล่องเรือไปแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็ไปหาหอยนะครับแล้วก็ไปชิมหอยกันในป่า เราเตรียมปิกนิกไปเตรียมอุปกรณ์ไปนะครับไปถึงก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปครับนึกนึกตามภาพนะครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็ลงไปหาไม่ไม่ได้ทุกหน้าครับได้ทุกหน้านะครับอันนี้เป็นกิจกรรมหลักนะครับที่เรามาแล้วก็ไปคลำหอยกันนะครับไปคลำหอยกันแล้วก็ กลับมาก็ล่องเรือนะครับไปออกปากอ่าวแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็ไปช่วงเย็นๆเราก็ไปชมพระอาทิตย์ตกนะครับตอนเช้าก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับล่องเรือ ก็ไปชมวิถีชาวประมงนะครับ มาช่วงนี้ผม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 เริ่มเปลี่ยนพานักท่องเที่ยวออกตอนเช้าด้วยแล้วครับพี่มด นะครับพาไปชมวิถีชาวประมงพาไปดูเขาเก็บอวนปูพาไปดู เขา ทำทำทำทะเลเนี่ยนะครับชาวบ้านเนี่ยไปถึงก็ไปเทียบดูไปเลยลำดูให้เขาเห็นวิถีว่าบางทีคนกินปูแต่ไม่รู้ว่าจับปูยังไงนะครับเป็นเป็นอีกอีกหนึ่งเส้นทางที่นักท่องเที่ยวมาและชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำเป็นวิสาหกิจขึ้นมา เพื่อที่จะให้ ทรัพยากรคงอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะมาช่วยเรา นะครับเขามีรายได้กับเรา เรามองเป็นองค์กรเล็กๆนะครับ ผมไม่ได้ต้องการให้วิสาหกิจผมรวยเป็นพันๆล้านนะครับแต่ผมจะทำไงให้คนในองค์กรผมมีรายได้ คนในองค์กรผมอยู่ได้แล้วก็ช่วยกันดูแลทรัพยากร เรื่องขยะ นะครับ ที่นี่เรามีกระบวนการจัดการตอนนี้ผมทำเรื่องบางสนโมเดล นะครับตอนนี้กำลังกำลังดำเนินการก็ไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ บางสนโมเดลเรามองเรื่องต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับแต่ต้นน้ำเนี่ยเราไม่ได้มองเรื่องของการไปดูแลป่า หรือการไปดูแหล่งน้ำดูภูเขาอย่างนี้ไม่ใช่ นะครับเรามองต้นน้ำเป็นภาคเกษตร นะครับเพราะบางสนเนี่ยเราเก็บข้อมูลแล้วภาคเกษตร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการปลูกปาล์มยางน้ำมันปาล์มยางพาราอะไรเงี้ยนะครับ อ่าก็จะมองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ในเชิงวิชาการเนี่ย เข้าไปช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตเขาให้ได้ นะครับอ่ากลางน้ำเรามองเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับกลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มคนที่ทำอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นกลุ่มเครื่องแกงอย่างเช่นกลุ่มก็มีเคปหมูอะไรพวกนี้ครับทำไงให้เขา มีองค์ความรู้ในเรื่องของการตลาดก็ดีแพคเกจจิ้งก็ดี เราพยายามที่จะเอาวิสาหกิจเป็นเป็นข้อต่อในการดึงนักวิชาการลงมาช่วยเขาที่นี้เราจะมีมหาลัยสจลก็มีนะครับแล้วก็ มอเกษตรตอนนี้ผมทำกับมอเกษตรอยู่เรื่องบางสนโมเดลนะครับทีนี้พอมามองถึงปลายน้ำเนี่ยเรามองเรื่องของงานอนุรักษ์และการท่องเที่ยว นะครับเรามองผมก็พูดกับทีมงานว่าชาวบ้านว่าเอ๊ะ ถ้าเราทำท่องเที่ยวแล้วเราไม่รักธรรมชาติไว้เนี่ย นะครับ เราก็ไม่มีต้นทุน เพราะฉะนั้นธรรมชาติคือต้นทุนที่เรามี นะครับเพราะฉะนั้นครั้งแรกเลยที่ผมชวน พี่น้องชุมชนทำเรื่องโฮมสเตย์ เขาก็จะติดกรอบเรื่องของ เงิน นะครับเพราะเขามองเรื่องเพราะเขามองเรื่องของรีสอร์ทหรือโรงแรมเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มองตัวเขาเองเลยนะครับ เขาก็จะติดกรอบอ้าวแล้วถ้าทำที่พักเอาเงินที่ไหน ใช่ไหมครับผมก็เลยบอกว่าเอางี้ ผมมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ ผมมีเรือหนึ่งลำ มีบ้านหนึ่งหลังทำให้สะอาด ให้ดูปลอดภัย และเปิดใจรับคนอื่น มานั่ง เข้ามานอนบ้านเดียวคุณเข้ามากินข้าวร่วมกับคุณ นะครับเข้ามาเดินเมียคุณเดินนุ่งกระโจมออกอาบน้ำได้ไหม มา มาให้เขาติเขาชมได้ไหมนะครับต้องเปิดใจคุณก่อนนะแรก นะครับสองคุณมีองค์ความรู้ของตัวเองอยู่แล้วคุณมีวิถีคุณหาปลาเองได้หาปูเองได้คุณมีเรือที่จะออกทะเลเองได้นะครับคุณคุณแค่เอาวิถีมามาขายนะครับและทรัพยากรคุณมีอยู่แล้วนะครับรอบบ้านคุณเนี่ยทั้งคลองทั้งป่าไม้ทั้งอะไรก็มีทั้งหมดนะครับ ผลสุดท้ายผมเลยบอกว่าที่ผมพูดเนี่ยต้องใช้ตังค์สักบาทแล้วหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นที่ผมพูดไปเนี่ยคุณไม่ได้ใช้ตังค์เลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณจะเริ่มหรือไม่เริ่มแค่นั้นเอง นะครับจนจนมาจนทุกวันนี้ เรามีโฮมสเตย์ห้าหลังนะครับห้าหลังในชุมชน ก็หลังหนึ่งก็รับได้ประมาณสักยี่สิบคน นะครับยี่สิบคนเฉลี่ยแล้วนะครับก็ แปดเก้าสิบ คนถึงร้อยคนเนี่ยเรารับได้สบาย นะครับทีนี้กำลังมองเรื่องของเส้นทางว่าจะช่วยผลักดันให้มันเกิดให้ได้มากกว่านี้ยังไงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่เป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวเพื่อเที่ยว นะครับ เหลือเชื่อนะ เป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวเพื่อเที่ยว ตอนนี้เรากำลังมองอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งก็คือกลุ่มทำไงให้มาดูงานนะครับก็เลยนึกเรื่องของบางสนโมเดลขึ้นมานี่แหละครับ สุดผลสุดท้าย เรื่องราวของบางสนโมเดลมันจะมาสู่เรื่องของการท่องเที่ยว นะครับซึ่งจะไปตอบโจทย์กับรายได้ ของกลุ่มวิสาหกิจหรือของคนในชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เราจะไม่ได้ขายอะไรนะครับเห็นไหมครับผมไม่มีตู้แช่เย็นอะไรเอ่ยผมจะไม่ขายอะไรผมจะให้นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ได้ซื้อของในร้านชุมชน นะครับคุณซื้อเบียร์เหรอโอเคเดี๋ยวผมโทรให้หรือผมวิ่งออกซื้อให้นะครับหรือคุณจะไปซื้อเองผมพาไป นะครับผมจะไม่ได้ขายอะไรกิจกรรมนะครับก็เหมือนผ้ามัดย้อมถ้าคุณอยากจะไปทำที่ที่ผ้ามัดย้อมเลยเนี่ยเราก็พาไป แต่ถ้าคุณมากันแบบคณะใหญ่ๆไม่อยากเคลื่อนที่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็เอามาทำที่นี่ได้ นะครับก็ก็แล้วแต่รูปแบบไปนะครับก็ก็ก็จะทำกันอย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยกันจริงๆวันนี้ผมมีทีมงานมาด้วยนะครับยังมาไม่ถึงนะฮะมีทีมงานมาสองสามคนให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับแล้วก็ จะส่งเสริมกิจกรรม ให้มี กิจกรรมรันๆไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ๆตอนนี้ก็ไปเปิดโฮมสเตย์อีกที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่าบ้านสวนสัตยานะครับใครติดตาม Facebook ผมก็จะได้เห็นบ้าง นะครับ ที่นั่นก็จะเป็น บ้านพี่เขาเนี่ยเป็นคนชาวเหนือ นะครับบ้านแกทำเป็นทรงทรงเหนือเลยแกเป็นคน พิจิตรนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาที่บ้านท่านนะครับอยู่จากนี่ห่างประมาณ สี่กิโลห้ากิโล นะครับผมก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าถ้ามา มาบางสนแล้วให้มาแบบ ถิ่นเหนือในแดนใต้ นะครับให้เป็นอารมณ์นั้นเลยนะครับจากคุณเที่ยวทะเลดำน้ำ ได้ไปผ่อนคลายไปเที่ยวถ่ายรูปนาข้าวถ่ายรูปควายอะไรเงี้ยครับเราเรามีควายที่นั่นเรื่องควายพระราชทานนะครับข้าวเหลืองปะทิว นะครับอ่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราได้รับอ่ามอบควายมาจากท่านรองสำริด อ่าหนึ่งตัวนะครับตอนนั้นผมก็เปิดเรื่องมอบควายให้กับครูพิชัยไปแล้ว นะครับก็มีพี่อนันต์มาร่วมนะครับพี่มดมาร่วมนะครับก็เป็นสิ่งดีๆที่เราคิดกันกันตอนนี้แล้วก็ขับเคลื่อนภายใต้กรอบ ที่เราก็ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรนะครับ หิ้วปิ่นโตกันมานะครับเหมือนคลองบางสนตรงนี้นะฮะ เมื่อก่อนผมทำแต่ปลายน้ำผมทำแต่ช่วงนี้ นะครับแล้วก็ขึ้นล่องเรือขึ้นไปแบบเมื่อกี้แล้วก็กลับ แต่ผลสุดท้ายมันเป็นไงครับคนต้นน้ำคนตลาดเนี่ยเขาไม่ได้ร่วมคิดร่วมทำอะไรกับเราเลยนะครับเขาก็ยังทิ้งขยะมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้สนใจผมก็เลยเข้าไปคุยกับท่านนายกเมกนะครับท่านนายกเทศบาลปะทิวนะครับว่า ก็ไปปรึกษาน้องเขาน้องบอกน้องเราเอาเรื่องท่องเที่ยวมาใส่แล้วก็ให้คนต้นน้ำเนี่ยคิดเรื่องท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เรื่องของการดูแลต้นน้ำด้วย นะครับเราทำมาสองปีถือว่าดีมากเลยครับแล้วก็ทางเทศบาลเองลงมาร่วมมือ นะครับตอนนี้เมื่อก่อนเรือวิ่งไม่ถึงต้นน้ำนะครับตอนนี้ตอนตอนท่านนายอำเภอคณชนนะครับผมพาล่องคลองมาหมดเลยพาทชป่าชายเลนมาพาหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับล่องลงมาเลยครับแล้วก็มานั่งสรุปกันที่นี่ นะครับว่าเอ๊ะเราจะต้องตกแต่งฟันกิ่งไม้ต้นนี้โค่นต้นไม้ต้นนู้นเนี่ยทางทชว่าไงบ้าง ถ้าถ้าได้โอเคก็ทำกันนะผลสุดท้ายตอนนี้เรือวิ่งได้ถึงคลอง นะครับแต่ที่ได้มาจริงๆคือคนชุมชนตรงนั้นเนี่ย แม้กระทั่งทางปาล์มที่เขาโยนลงคลองเนี่ยเขาห้ามเลยครับเดี๋ยวนี้ นะครับถือว่าเราเราเราใช้เรื่องท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องราวที่เราทำกันมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่นี้